ทุกพื้นที่สื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดที่ YouTube Facebook และเพจของสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าวกับคุณประวัตินิธิเตชะยศกุลผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับจะพาท่านผู้ชมมาในที่ประชุมมีนายเสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญได้มาเป็นประธานในการประชุมครับผลการดำเนินงานสรุป ครับโดยครับ การส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากผลิตภัณฑ์การตลาดการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนครับกิจกรรมที่2นี่ครับการพัฒนาเศรษฐกิจ และก็ด้วยภาคีเครือข่ายกิจกรรมที่ 3 พัฒนาครับช่องทางการตลาด โดยมีนายชยงผ่องใสพัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญตลอดทั้งหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมมีวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญและหอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญบริษัทประชารัฐและ ครับสำนักงานเทศบาลเมืองอำนาจเจริญเข้าร่วมครับก็มีโครงการดีๆครับเป็นโครงการส่งเสริมครับการสร้างรายได้โครงการส่งเสริมเครือข่ายองค์ความรู้โครงการส่งเสริมครับการตลาดและโครงการส่งเสริมผลิตภัณฑ์โอท็อปนี่ครับเป็นโครงการดีๆครับในการประชุมครั้งนี้มาฟัง
ก็มีโครงการที่3นะครับ โครงการนี้เป็นการร่วมจัดจำหน่ายสินค้าราคาถูกนะครับ หอการค้าก็ซื้อของแพงไปขายของถูกนะครับเป็นของถูกเพื่อที่จะลดค่าครองชีพนะครับของเกษตรกรโดยร่วมกับกลุ่ม YPC YPC นี่ก็เป็นโครงการของหอการค้า ร่วมกับ ท่านผู้ว่าของเรานะครับท่านให้งบบูรณาการมาจัดโครงการอบรม ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ร่วมกับ ส่วนราชการนะครับเพื่อขับเคลื่อนโดย พาณิชย์จังหวัดนะครับเป็นผู้